รัมนะครับแต่ว่าตอนที่เรามาชั่งตอนแรกอ่ะ160 กรัม มันไม่ได้หายไปไหนครับนี่มันอยู่ตรงนี้ครับ สิ่งสกปรกต่างๆนะครับที่เราหลอมนะครับใช้เวลาหลอมเกือบครึ่งชั่วโมงที่ช่างใช้แก๊สนะครับเป่านะครับแล้วก็ได้ทองที่สะอาดมากๆนะครับขึ้นมานะครับนี่ขุดจากตรงนี้ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมครับ
มากค่ะ
คิดว่าตอนแรกจะได้สักกี่บาทตอนมาครับ
ตอนแรกว่าสักหลักพันก็ดีใจแล้วค่ะ
หลักพันก็ดีใจเพราะว่ามีคนเขาบอกว่าเก็บไปทำไมไม่ได้น้ำได้เนื้อหรอก
ได้ไม่กี่บาท ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ได้เกือบ2 บาทเลยนะ ถ้าเป็นทองเต็มๆเนี่ยมัน2 บาทนิดๆนะครับแต่อันเนี้ยเราได้แค่ 80% นะครับออกมาแล้วครับ ราคานี้ครับ
อืมค่ะ
คุ้มไหมครับ
คุ้ม <laughs>
คุ้มกับการที่เรากวาดและเก็บมานะครับผมดีใจด้วยนะครับ
ดีใจมากๆค่ะ
66,983 บาทนะครับ ผมดีใจด้วยจริงๆนะเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้ค่านะครับแต่เราก็
หลายคนสบประมาทแล้วก็หัวเราะเยาะเธอนะครับว่าจะเก็บทองคำเปลวไปขายเนี่ยมันจะได้สักกี่บาทเชียวนะครับกระปุกนี้เธอเก็บมา10 ปีครับทองคำเปลวคือทองคำที่ใช้ปิดทองหลังพระปิดทองพระอะไรนั่นแหละครับ อันที่หล่นนั่นแหละครับเธอเก็บมาสะสมไว้ในกระปุกเก็บไว้10 ปีได้เต็มกระปุกเนี่ยครับหลายคนหัวเราะเยาะเธอบอกว่าเก็บไปทำไมมันจะขายได้กี่บาทกันเชียววันนี้เธอเดินทางมาที่ร้านทองแห่งนี้คือร้านณโมบ้านช่างทองอยู่สระบุรีครับเธอมาไกลจากนครสวรรค์เลยนะครับเอาทองคำเปลวในกระปุกนี้มาขาย ปรากฏว่าพอเข้าสู่กระบวนการหลอมอะไรต่างๆนะครับชั่งน้ำหนักทองคำเปลวนี้แล้ว หลอมออกมาเนี่ยครับจนออกมาเป็นทองคำแท่ง 82.7% นะครับคิดเป็นทองคำเนี่ยเกือบ2 บาท มูลค่าตีเป็นเงินเนี่ย 60,000 กว่าบาทครับ โอ้โหนี่คือช่องทางรวยช่องทางใหม่นะครับเนี่ยครับจนหลายคนบอกว่าโอ้โหนี่ ประมาทไม่ได้นะครับหัวเราะเยาะเธอเนี่ยละล้านเนี่ยคิดเงินให้เธอดูเลยเธอบอกตอนแรกคิดว่าจะได้หลักพันพอออกมาเนี่ยได้ 60,000 กว่าบาทชาวเน็ตชาวโซเชียลบอกโอ้โหนี่อาชีพใหม่แล้วกันเก็บเศษทองคำเปลวขายดีกว่าและที่สำคัญคือพี่เขาเนี่ยมานะอดทนเก็บสะสมเป็น10 ปีนี่และที่สำคัญคือร้านนี้เนี่ยดีครับนะครับ ทำให้คนเห็นค่าของทองคำเปลวเหมือนกันลองไปดูคลิปครับ
ผมถามก่อนนะครับมาจากที่ไหนครับ
นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์แล้วเอากระปุกนี้มาทุกคนตกใจหมดนะ
ทุกคนฮาค่ะตอนวัน
ทุกคนหัวเราะหมดเลยเนาะที่แบบเอ้ยเอาอะไรมาเขามีแต่กรอบพระแต่อันนี้ก็คือ
หัวเราะ
เป็นผงนะครับที่ เขาเรียกว่าผงปิดทองนะที่แบบเป็นเศษแล้วนะครับที่ป่นแล้วเป็นอาชีพเหรอครับ
ที่หล่น ค่ะเป็นช่างปิดทองค่ะ
เป็นช่างปิดทอง
ปิดทองพระค่ะแล้วก็ไปตามวัดเนี้ยค่ะ
ไปตามวัดเป็นอาชีพเลย
ใช่ค่ะ
แล้วปกติขายที่ไหนครับ
ไม่เคยขายเลยค่ะ
ไม่เคยขายเพราะว่า
มาครั้งแรกเขาบอกว่าหลอมแล้วได้นิดเดียวไม่คุ้มค่าน้ำมันอะไร
แต่พูดตรงๆนะมีความเบานะครับมีความเบาแล้วก็
ค่ะ
จะมีเศษนี่ เศษฝุ่นเศษอะไรเต็มไปหมดเลยกระบวนการเนี่ยต้องใช้เวลาในการที่เราจะทำนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามามืดแล้วนะครับตอนนี้ณเวลา 1 ทุ่ม 9 นาทีเลิกงามยามดี แล้ว คงต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับแต่นะครับผมจะเริ่มกระบวนการแรกให้คืนนี้เลยแล้วก็ถ้าเชื่อใจผมนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับผมจะถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายทำไว้ให้ นะครับยินยอมไหมครับ
ยินยอมค่ะ
โอเค จะได้สักเท่าไหร่แน่นี่เช็คน้ำหนักก่อนนะครับเช็คง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะชั่ง พร้อม อันนี้นะครับผมชั่งพร้อมนี้แล้วก็เอาทองทั้งหมดออกนะครับแล้วก็เราก็จะรู้แล้วว่าหักลบกันเราก็จะรู้แล้วว่าทองที่เอาออกไปเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกระบวนการยาวเลยนะงั้นเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ลูกค้าไม่อยู่นะครับตอนนี้ทางร้านก็ได้ปิดร้านแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มให้นะครับกับช่างนะครับอันนี้เราชั่งรวมนะครับพร้อมโหลนี้เลยนะครับชั่งรวมไว้นะครับอยู่ที่100กรัมนะครับแต่ว่าตอนที่เรามาชั่งตอนแรกอ่ะ160กรัมมันไม่ได้หายไปไหนครับนี่มันอยู่ตรงนี้ครับ สิ่งสกปรกต่างๆนะครับที่เราหลอมนะครับใช้เวลาหลอมเกือบครึ่งชั่วโมงที่ช่างใช้แก๊สนะครับเป่านะครับแล้วก็ได้ทองที่สะอาดมากๆนะครับขึ้นมานะครับนี่ขุดจากตรงนี้ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมครับ
มากค่ะ
คิดว่าตอนแรกจะได้สักกี่บาทตอนมาครับ
ตอนแรกว่าสักหลักพันก็ดีใจแล้วค่ะ
หลักพันก็ดีใจเพราะว่ามีคนเขาบอกว่าเก็บไปทำไมไม่ได้น้ำได้เนื้อหรอก
ได้ไม่กี่บาท ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ได้เกือบ2 บาทเลยนะ ถ้าเป็นทองเต็มๆเนี่ยมัน2 บาทนิดๆนะครับแต่อันเนี้ยเราได้แค่ 80% นะครับออกมาแล้วครับ ราคานี้ครับ
อืมค่ะ
คุ้มไหมครับ
คุ้ม <laughs>
คุ้มกับการที่เรากวาดและเก็บมานะครับผมดีใจด้วยนะครับ
ดีใจมากๆค่ะ
66,983 บาทนะครับ ผมดีใจด้วยจริงๆนะเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้ค่านะครับแต่เราก็ได้เก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราเห็นว่าสิ่งที่เราเก็บเนี่ยมันอาจจะไม่มีค่ามีค่าเล็กน้อย แต่ว่าเมื่อพิสูจน์ออกมานะครับคุณค่ามันได้เห็นแล้วผมว่าอันเนี้ยสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับบางทีอย่ามองข้ามสิ่งที่มันเล็กๆนะครับขอบคุณพี่มากเดี๋ยวผมจ่ายเป็นเงินสดนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับมีอะไรบอกไหมมีอะไรบอกชาว
ขอบคุณมากเลยค่ะไม่ <laughs> ดีใจมากเลยค่ะ
TikTok ไหม มีอะไรร้านนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โปร่งใสมากเลยค่ะดูกระบวนการแต่ว่าของหนูไม่ได้ดูแต่ก็ดูของคนอื่นทั้งวันเหมือนกันเมื่อวานนี้เดี๋ยวหนูไปของหนูไปดูในวิดีโอ TikTok
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ